สวัสดีครับ ผม Prasong เขาใหญ่นะครับ เป็น นักธุรกิจ JSP นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับ ต่อจาก EP เมื่อเช้าครับ ก็มาดูนาข้าวนะครับ 19 เท่าไหร่นะ29 ไร่เนาะ29 ไร่ครับ 1,061ครับ มาดูความสวยงาม นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดไหมครับ ให้ดูไปเรื่อยนะครับ เจ้าของครับคุณหนูครับ ใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไงบ้างครับ
เอ้ยมาดูข้างใน
ไปดูข้างในต่อครับ ข้าวแน่นมากเลยครับเนี่ย
ยิ่งเข้ายิ่งแน่นน่ะ
ยอด เขาบอกว่าบีซอยของเราบำรุงดินได้ดีนะครับ ข้าว สูงไวนะครับ ต้นสูงแล้วตั้งต้นตั้งได้ไว นี่ประสบการณ์จากคนใช้แหละครับ ครับที่เห็นล้มนี่คือใครๆก็รู้นะว่าข้าว1,061นี่ น้ำหนักเขาจะดีนะครับ แป้งดีน้ำหนักดี โดย ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ JSP ของเรานะครับ29 ไร่ครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ฝั่งนี้นี่อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ เจ้าของ บิดมอไซค์ไปข้างหน้านะครับ เป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ แต่เป็นคนใช้สินผลิตภัณฑ์ได้ดีมากเลยครับ คนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ พูดว่าสินค้าของเราดีทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะบีซอยนะครับ เขาเริ่มใช้ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่บีโก ไบโอติกนะครับ ย่อยสลายข้าวดีดนะครับ เขาบอกประทับใจมาก ผู้ชมก็สังเกตดูแล้วกันนะครับ ว่า ข้าวดีดไม่มีเลยหญ้าเยอะไม่มีนะครับ มีแต่ข้าวล้วนๆนะครับเนี่ยให้ดูใกล้นะครับ นี่ข้าวล้วนๆเลย ของแท้นะครับ นี่ครับ เนี่ยผลลัพธ์ จากการใช้ ผลิตภัณฑ์ JSP ของเรานะครับ เป็นยังไงครับ ข้าวสวยไหมครับ ไม่ต้องบอกว่าน้ำหนักดีขนาดไหนดูล้มเลยครับ เนี่ยผลลัพธ์จากการใช้สินค้าของเรานะครับ เขาบอกใช้ทุกตัวนะครับประทับใจสินค้าของเราทุกตัวนะครับ รู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นฤดูกาลที่4แล้วครับ ใช้มา4รอบแล้ว นะครับ สุดยอดไหมครับท่านผู้ชม ให้ดูไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่เห็นว่าหญ้าข้างคะนานี่เจ้าของบอกว่าไว้กันลมนะครับ กันข้าวล้มพาดหัวคะนาเขาว่างั้นนะครับ แต่น่าจะจริงนะครับ ดูนะครับ ดูโอ้โห สุดยอด นะครับ สินค้าทุกตัวของ JSP อยู่ในนา2แปลงนี้ครับ29 ไร่ทั้งหมดนะครับ ใช้ทุกตัวนะครับ ตั้งแต่บีโปรไบโอติกย่อยสลายข้าวดีนะครับ หมัก ได้เต็มที่นะครับ7 วันถึง15 วันเขาหมักถึงจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้บีซอย ปรับสภาพดิน นะครับ ทั้งบีซอยนะครับ สารจับใบของเราก็ใช้นะครับ ฝาเขียวนะครับ สมายนะครับ รวมถึงอะมิโนเทคนะครับเปิดตาดอกนะครับ ข้าวถึงออกรวงได้เยอะขนาดนี้นะครับ ใช้ทุกตัวนะครับ สวีทนะครับ เพิ่มแป้งเร่งน้ำหนักนะครับ บอกได้เลยว่าทุกตัวเขาใช้ของเราทุกตัวนะครับ รวมถึงรองพื้นด้วยปุ๋ยเม็ดของเรานะครับ มีส่วนผสมของมูลค้างคาวนะครับ แล้วก็ตัวปรับ ช่วยในเรื่องเชื้อรานะครับ ได้ดีนะครับ สังเกตดูชื่นใจ ไปกับเจ้าของนานะครับ ว่า ข้าวดีด หญ้าวัชพืชที่มันแปลกปลอมไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย นะครับ เจ้าของนายืนเตะท่าโชว์เท่อยู่นู่นครับ ของแท้ครับ ของแท้ไม่ใช่ของเทียมนะครับ นี่คือ ข้าวนะครับ น่าจะได้หลายอยู่นะครับ ปีนี้ ฤดูกาลที่แล้วได้เท่าไหร่นะ ได้ไปกี่เกวียน
ผมสองไร่ละเกียน
ต่อให้ไร่ละเกวียนเลยนะครับโอ้โหสุด
สอง
ฮะ
ผลสองนะ
ผล2ไร่ละเกวียน โอ้สุดยอด
วันเมษา
สุดยอดครับ
เนี่ยดูรวงเนี่ย
โอ้ไม่ธรรมดาดูรวงครับ
อย่างก็ช่อดอกไม้อะ
โอ้โห ประทับใจแทนเจ้าของนาครับนี่คุณหนูนะครับ เจ้าของนานะครับ
หญ้าข้างคะน้าก็ตัดไม่ได้อะถ้าตัดหญ้าแล้วล้มแพ้คะน้าหมดอะ
โอ้โหสุดยอด น่าจะเป็นจริงนะถ้าตัดหญ้าปุ๊บข้าวแพะนาแน่นอนนะครับ
ครับต้องไม่ตัดนะครับ
ของแท้นะครับ
ยิ่งเข้ายิ่งไหลอะเนี่ย61หน้าหนาวทรงนี้นี่สุดยอดนะครับ
นี่ดูใกล้ๆครับดูเม็ด
ถ้าเป็นข้าวเบอร์เลยจะไหลกว่านี้ครับรวงอ่ะ
ดูรวง เป็นข้าวเบอร์จะไหลกว่านี้ครับ
อันนี้61
นี่โอ้โห มันแทบมองไม่เห็นข้าวดีด
ก้มคอแทบหักเลย
นะครับดูครับแนวข้าวโหเป็นทิวเลย ข้าวทางนั้นนะครับ
ที่ล้มที่โดนพายุ
เจ้าของบอกว่าล้มเพราะโดนพายุนะครับไม่งั้นก็ ชูรวงตั้งแน่นอนนะครับ ตอนนี้ราคาข้าวเป็นไง ดีไหม
ทำไมแปดแล้ว6,500เลยเกี่ยวอ่ะ
โอ้ไม่แปด6,500แต่ถ้าเม็ดสวยแป้งดีงี้ก็น่าจะ 6,900ได้เนาะ
ได้อยู่ตอนนี้
ครับดูกันยาวๆไปครับนี่ครับข้าว
ทำไร
เม็ดสวย
ถ้าไม่ล้มแล้วไม่เห็นเม็ดเลยนะ หมกเม็ด
สุดยอดครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็ ดูแต่เพียงเท่านี้ครับก็ ประทับใจแทนเกษตรกรนะครับที่มี นาแล้วก็ได้ เม็ดข้าวเต็มเม็ดเต็มรวงแบบนี้นะครับ แต่ไม่ได้ก็มาดูที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างนะครับถ้าใครสนใจมาดูได้นะครับ มาถามวิธีการใช้สินค้าใช้ยังไงนะครับ ให้ได้ผลผลิตดีๆแบบนี้นะครับ JSP ของเราสุดยอดจริงนะครับ โอเคครับก็ขอจบ EP 2แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ